ยายา สุขสบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เขาเบิ่งเขาส้มส่องป้าเม้าสบายดียามเช้าๆยามเช้าๆนี่ก็เนาะคลิปนี้จะนำเสนอท่านผู้ชม
สบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคน เอฟ ซี ป่าเมา
สรุปเนาะสรุปมื้อนี้เฮ็ดเนาะตั้งแต่เริ่มตั้งแต่วันที่สี่มาจนเท่าปัจจุบัน วันนี้วันที่สิบเจ็ดนะคะ ครบเนาะพี่น้องครบ สองพัน บาทงบของเอื้อยละไม้เนาะ สองพัน บาทที่ซอยอุดหนุนอะไร ป้าเมากระจาย แล้วเฮียบห้อยละเงินเนาะ
ขอบพระคุณหลายๆเด้อเอื้อยเด้อที่อุดหนุน มาตลอดเด้อให้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยหมันมื่นหมันมื่นเอ้ยเอ้ย หน้าที่การงานก็เจริญรุ่งเรืองเด้อ
บัดนี้ป้าเมาก็สิพาไปพุ่นแหละเนาะสิไปบ้านชาวเขา สิเอาเฮ็ดไปต้อนไปฝากรอบสุดท้ายเนาะรอบนี้ ทั้งเบิดกะ สองพัน บาทโลหนึ่งสี่สิบบาทเนาะ กิโลหนึ่งสี่สิบบาททั้งเบิดกะห้าสิบกิโล เงิน สองพัน บาทเนาะ อันนี้รอบสุดท้ายสิเอาไปฝากสาวนกสาวเขา นำ หยอกไปบ้านหน่อยเนาะ นี่ปะไว้ก่อน สบายดีจ้า
ดีป่าลูก
นั่งสิไปใส่
ไปหาหน่อไม้
ไปหาหน่อไม้ถือปั้นเข่าโอ้ยจะมันมันคือค่ะไป มาหอดมาถึงบ้านสาวเขาแล้ว นี่ใครอยู่บ้านไหมคะ
ค่ะ
ป้าแท้ อนามัยเดิน
สวัสดีพี่น้อง
น้องซี
ลมพัด
ทุ
คุณไร
โอ้ยมาเผาป่าแต่เสา
ผู้ซอย ผู้ซอยสอ
ผู้ซอยสอบ่ ป้ามีเห็ดมาฝาก
ว้า
ใส่เมนกเด้
ไปไปเอิ้นแม่นกมาไป
เอิ้นเมนกไป
ไปเอิ้นแม่นกมาไป
ไป ป้าได้เห็ดมาฝากได้ฮะ
ไปทียังไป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 บอกป้าป้าได้เฮ็ดมาให้ป้าป้าเมาได้เฮ็ดมาให้อีกทีแล่แล่นแล่แล่น
ใส่เสื้อทั้งหน้าไปทั้งหลัง <laughs> แม่นติ
แล่
<laughs> ซี่เอ้ย
แล่แล่เร็ว
สีไว้ โอ้เห็ดหยังเนาะ ฟนโอ้ย <laughs> เตรียมโตแต่เดียวนี่ เมื่อวานนี่สีไว้ไปซอยอันเวียกโจนค่ำเมื่อวานจนมือ จักจุ่มว่ามาคืนนี่
มันทุบ
เอ้ยลืมเบิ่งโมง
ประมาณทุ่มเนี่ย
ฮะ ใส่แม่เด้ เออ สิให้อันชี้ไว้จักร้อยหนึ่งเนาะพอได้ซื้อ ซื้อ เล็กๆน้อยๆกำลังใจว่าสั่น เฮ้อ
ผม ผมขอบใจหลายเด้อทางบ่เมาเด้อ ได้ละ
<coughs> มื้อนี้บ่สิไปเดินทาง
มื้อนี้แล้วจักแนวใดชุบเพิ่นกันยังอืออะอะอยู่
โฟน เออจักแนวใดต้องถาถาหมู่ซะก่อนเนาะ
ถ้าหมู่เพื่อหมู่มาบอก
<laughs>
ท่านหมู่มาบอกห้อยป้านนี่เหยียบซอดพู้นแล้ว
โฟน <laughs>
ไปเฮ็ดแต่บ่าวที่ดอกขี่รถวีไปเอ้า
เออฟังเบิ่งเนาะถามหมู่ นัดกับหมู่ว่าซั่นว่าสิไปทำงาน ฟังเบิ่ง เนาะนั่นเด้หิวมาดู นี่รถนะนาง
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
เอาเฮ็ดมาฝาก ทารุ่นทาส้มสิสำเร็จอยู่บ่คนสิไปทำงานนี่
จังหวะนี้แหละ
มื้อนี้เอาเงินออกมาให้ค่ะปูนเลยเอาสองกระสอบบ่ปูนหวาน
พูดเจ้าก็สอบ
สองสอบ ส่วนว่าทรายกับ
ได้มีทำเอาในเฮือนนี่
แมนทรายกับไม้นะคอน้ำสาวเขาเนาะ ขอบใจทางสาวเขาเอาไปซอยแม่ตัน คนละทงเด้อค่ะ
สบายดี
มาเอาไปสบาย
<laughs>
ว่าสิเตรียมลงวัดนะ
ดีใช่ไหม
สิเตรียมไปวัดแมน สิเตรียมไปเฮ็ดเวียกร่วม เอาเฮ็ดมาฝากคนละทงรอบสุดท้ายอันของอัน
ขอบขอบใจเด้อที่แม่ละไม้
เฮ็ดแม่ละไม้
ขอบใจป้าเมาพ่อเขามาให้
<laughs>
ขอบคุณหลายๆเด้อ
รอบสุดท้ายอันเพิ่นซอยซื้อสองพันบาทพอดีเบิดมื้อนี่แหละ ก็สิเอาลงไปอันทางวัดนำ
พอดีติแกง
แมน
แกงมาแรงมาแล้วเอามาเลย
สิเอาเงินไปจ่ายค่าปูนเอาน้ำเจ้านี่เนาะ
เอาน้ำเจ้าเดียวนี่แหละ
แมนสองร้อย งบเมื่อวานนี่ พองน้ำรอบสุดท้าย เว้าเว้า เว้าผสมกันไปพี่น้องมันพ่วงกันเนาะอย่างงงเด้อ <laughs> อย่างงงเด้อเนาะ <laughs>
ครับเมื่อวานนี่วุ้นสองสอบไปยาสูบซองหนึ่ง
งานนี้จ่ายเลยยาสุไปจ่ายไปจ่ายเองเด้อ
อันจะจ่าย
<laughs> หายร้อยหนึ่งนะไปจ่ายเอง
เดี๋ยวล่อกันจักแนวใดคืออะอยู่จักกันจะไปทางใดโลดเดี๋ยวนี้
<laughs> อัน <laughs>
หัวไปจิไปใช้เนาะ
ห่วย
เอาก็
ถ้ามาล่อตั้งนี่มัน
ก็ล่อถาไปทำงานนั่นแหละสิไปทำงาน
อ้าวก็รอถามทำงานแล้วพอถึงเวลาเขาขวมบ่เวลาเขาไปเขากับบ้านบอกแหละ
แม่น แม่นฮอดเวลาเขาก็มา
พอเวลาเขาก็บอก
ฟังเบิง
แล้ว นาทีก็มาบอกกันเนี่ย
เฮ้ย
การจะบอก
สิบอกจังได้โดนัทเลย
เออบอกเลยเวลาเขาโทรมาเขาก็จะมาหา
ไป เอากระเตรียมไปมันสิสวย
แปดโมงปลายเลย
แม่น
ได้ดีได้
ป้าแปดโมงกว่าเลยเบิ่งตาเว้นยังหนาวเสยเลย
โอ้แต่เป็นยังว่า มันมันเป็นยังนอนลงฟ้ากันไล่ ฟ้าขึ้น
เฮ็ด เฮ็ดบ่เฮ้ย
ฟ้าขึ้นมั้งยาม
เฮ็ดออกบ่
ยามนี้ป้าขึ้นเฮ็ดบ่ออกดอกยามนี้แจ้ง
เนี่ยว่า <laughs> ยันว่าเฮ็ดบด
นายสิป้าขึ้น
ป้าขึ้นบ่
คืออยู่คาราป้าขึ้นนะ
คือบ่
ป้าขึ้นคนน่ะ
โอ้ย
ไปเอา
ไปเฮาแยกย้ายกัน สิไปอ่ะนะ
ง่ายๆกันไปทำการงานการงานกัน
แม่นไปเฮ็ดเวียกไปมันคันไปก็ให้โชคดีเด้ออยู่ดีมีแห้งมันเงินมันคำคันได้ไปฮะ แต่ต้องอาศัยหมออันพาไปเนาะก็เลยยังบ่ จะแจ้งปานใดว่าสิได้ไปหรือบ่เพิ่นว่า
เขาก็รอรถรอรถ
ฟังเบิ่งว่าซั่น
หมอเสียงไป
อืม
เที่ยง
จ้า ออกมาฮอดห่านยายเขียวห่านแม่เขียว มาซื้อสังกะสีเนาะเจ็ดผุดจำนวน หาแผ่นแล้วก็มาใส่หนีขาบ คาทอ ทอพีวีซี จนแม่เขียวถามป้าเมาลืมไปตาหัวอีหลีเนาะ โอ้เอาไปเลยลืม
ขอบใจนะ
โทพีวีซีหนึ่งร้อยบาท
สบายดีพี่น้อง
อันนี้มาซื้อสังกะสี
พี่น้องเอ้ยส้มส่องปลาเมาเนาะ
อันน่ะแอบเธอได้สะ
อะไรลูก
ตะปูตอกสังกะสีอันเด้
ตัวเอาเป็นอะไรมันมีแต่เป็นโลเลยนะ
บ่เออ
ตัวจะได้ครึ่งโลบ่คือโลนึงว่ามา
จาก มันกำหนดบ่ถือเอาสิไปเอาน้ำสะแพงจ้ะ
อืมอันนั้นซาแพง
เอาน้ำสะแพงเป็นกล่องอันน่ะ
เป็นกล่องนะ
แม่นมันจะเสีย
เป็นโลอันนี้
โดย พูดเพิ่นสิไปเสียมน้ำสีสีส่งอันน่ะนะ ส่งอีหยังโกโก้นั่นบ่อยาก
โก้
แม่น โกโก้ อุ่นท้องหั่นเด้
ต้องเลยขอบใจละลายเด้อนะ
ขอบใจเด้อ
ละลายเด้อ
โดยขอบใจแม่เขียวแม่เขียวเพิ่นให้กินอีหยังกินแม่เพิ่นว่า
ขอบขอบใจผู้ใหญ่ใจะดีเนาะที่มาอุดหนุน
โดย
ผู้ใหญ่เคี้ยวอยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขเด้อทุกฐานเด้อ
โดยโดย
ไปจูนาผัดบ่อืม
มันแม่ละไม้
แม่ละไม้บ่
แม่น กับแม่ผัดนำ
กับหน้าผัดเนาะ
กับอันน่ะกับเอื้อยอำพรสามคน
สาวอำพรอยู่ดี
โอ้ยสามคนก็
สาธุเย็นเป็นสุขอืม
บ่มีผู้ซอยเขามายังว่าบ่บ่บ่อยากบ่อยากอันน่ะยังเบิดเงินกะ
อืมอืม
เบิดสิ หักเบิดหักมันสิได้สตาร์ทแล้วเด้มันเฮ็ดเวียกร่วมกับปานนี้
อืมอืมอืม
เบิดหักเฮาและสิซื้อก่อน <laughs> เบิ่งเดี๋ยวเบิ่งตามคลิปเนาะผู้ใหญ่เพิ่นคือสิน ซอยเติมเขามานำหลัง
อืมอืมอืม เพิ่นซอยอยู่เรื่อยดอกเพิ่นเป็น
แม่น
เพิ่น
กระเทินเฮ็ดแล้วมันก็ต้องบืนใส่
กายเนาะซอยผู้นั้นผู้นี้
แม่น แม่น
ทางพุ่น
ยายเขียวก็ส่วนส่วนหลายก็สิทำบุญไปในวัดวาอาราม
วัดว่าคนก็ได้ซอยคือ
คนก็ซอยอยู่
เคี้ยวบ่ได้ออก
บ่ได้ออกคลิปบ่ได้ออกคลิปเนาะ
โอนไปทางพุ่นทางพี่
แม่น
ทางไทยผู้ขาก็โอนไปคือกัน
ซอยคือกัน
ได้ ซอยคือกัน
ซอยคือกันแม่เคี้ยวก็ได้
แต่ว่า
คืออย่างวันวางน้องควันตายนี่ก็ ซอยพันบาทเนาะ
แม่
ซอยคือกัน
พอดีสองพันเลยลวงลุงประหมอกให้ลวงลุง
ส่วนหลายแม่เคี้ยวเพิ่นสิซอยแบบ แบบแบบว่างานคนล้มคนตายแบบสินะ ส่วนหลาย
ของมันนี่ขั้นว่าซอยอันนั้นก็มันซอยบ่ได้หลายเนาะ
แม่น
เดียว
แม่น
ทั้งพุ่นทั้งพี่พี่น้องเอ้ยบ่จักทั้งทั้งวัดทั้งว่า
แม่น บ้านเฮามันมันต้องเฮ็ดน้ำบ้านน้ำเมืองน้ำเดมันหลายบ่อนออกเงิน
บ่อนออก
แม่นคือ คือเพิ่นสร้างอันวัดบ่โรงเรียนบ่เฮาก็ต้องได้ซอย
ซอยไปแบบ
ส่วนหลายสิเป็นอย่างซั่นงานบุญงานดองงานอีหยังแบบสิเนาะ
แม่น
บ้านเฮามันหลายแบบนั้นเลยป้าดำนึ่งหยังอะน่ะ
วัดทางซิโน่
แม่น
ซื้อตู้หยอกตู้เย็นถวาย
แม่นแม่น
หลายบ่อน
หลายบ่อหลายที่
ไปสร้างพูดเมลิตแน่เดี๋ยว
แม่นบัดบัดเฮาเฮ็ดมันผัดบ่ได้อันออกคลิป เพิ่นก็
บ่ได้อัน
แม่นเพิ่นก็บ่เห็น
ร้านมันยากมันใหญ่เกี่ยวไปเองโลก
แม่น แม่น ตั้งเฮานี่ก็ยุ่งแหล้วเนาะมันหลายเวียกเลย
แต่ว่ากุดเมลิตก็ยังบ่ได้แล้ว
นั่น
ก็ยังสิห้องอ่ะซ่าสุดยังสิห้องคอทางร้านอยู่ได้ให้แผ่พายายกวงทาง
เออ
ซี่
แม่น
สาวเนาะ
แม่นเพิ่น
แม่ใหญ่เกี้ยวกระบอกสูบน้อยลมบ่แห้งกะแม่นพี่น้องเอ้ยลายบ่อนลาย
เพิ่นเฮ็ด เฮ็ดกุด
ออกบ่อนหาพันหกพันละกามันก็บ่พอ
แม่นต้องต้องต้องมันชี้ว่างๆก่อนจังพาเพิ่นไปเบิ่งตัวจริง
ไปเบิ่งตัวจริง
แม่นคันเฮาเว้านี่เพิ่นสิบ่เห็น
น้าสาวบ่พอละกา
แม่น
น้าสาวบ่พอ
จังแพ
สิแพ้
แม่นเฮาไปเบิ่งตัวจริงก่อนว่าขาดเคินหยังเฮาจังแพ
แม่น
มันจังชัดเจนเนาะ
แม่นหั่นแหละ
อันนี้เฮาเล่าก็ได้อยู่แต่เพิ่นบ่เห็นมันก็จักแนวใดหั่นนะ
ให้ให้งบน้าสาวเฮ็ดซะก่อน
แม่นให้แม่เคี้ยว
มีลุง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 น่ะซอยมานั่นสองหมื่นเพิ่นหักเอาเนาะ
แม่เคี้ยวเพิ่นเล่าเพิ่นเฮ็ดสร้างกุฏอยู่วัด
ค่าธรรมเนียมหักเอานั่นห้าร้อย ยังหมื่นเก้าห้าร้อย
อืม
แม่ใหญ่เคี้ยวก็หกพันประกอบส่วนมาลุง
อืมหกพันบาท
หกพันบาทว่าจะซะ
สร้างกุฏให้แม่ข้าว
แม่ข้าว
แม่นแม่น
ระบาดนี่ละกาขั้นเบิดงบจำนวนนี้จากสีมาหาล้านสาว
อืมจังแพ่เบิ่งเนาะว่าขาดหยังแน่
มันขาดยัง
เพื่อมีผู้อยากทำบุญแม่น
ยังหน่อยเดือร้ายกะสิกะสิเห็นน้ำกันพี่น้อง
โดย
กะสิบ่เบิดหลายปานใดดอกพูดน้อยๆ
โอ้ คุณน้อย
เดียวอืม
เดี๋ยวจังเบิ่งเนาะ
แต่ว่าเฮ็ดให้เพิ่นเชื่อคากเนาะที่เพดานให้เพิ่น
เออ
ก็ผู้กะโลให้เพิ่นน่ะนะ
มันจังบ่ฮ้อน
มันจะบ่ฮ้อน
อืมหมอหนังปฏิบัติธรรมเนาะ
ปฏิบัติธรรม
แม่น
มุ่งกับเพิ่นกับมุ่งกับเบื้องเพิ่นยังมัน
อืม
มันจะบ่ดังเพิ่นน่ะเพิ่น
เพิ่นว่า
สมาธิ แม่นหั่นนะ
ฮ้อนแล้วประดำ เหือ <laughs> เอาคลิปนี้ก็ยาวแล้วเนาะป้าเมาสิขอจบไว้สำนี้ก่อน
แม่น
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะให้ส่องป้าเมาเนี่ยเนาะ
เด้อเด้อ
เพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปอีกต่อๆไปประดำเอ้ย สบายดี